บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนนบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ช่วงของการตัฟซีรอัลกุรอานเราก็กลับมาพบกัน เช่นเคยซึ่งเราได้ทำการอธิบาย ไว้ถึงอายะที่ยี่สิบแปดถึงอายะที่สามสิบ โดยที่อายะที่ยี่สิบแปดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กัยฟะตักฟุรูนะบิลลาฮิวะกุนตุมอัมวาตันฟะอะฮยากุม ซุมมะยุมีตุกุมซุมมะยุฮยีกุมซุมมะอิลัยฮิตุรญะอูน ซึ่ง อายะเหล่านี้คือเป็นการ คำถาม เชิงเป็นการถามเชิงแปลกใจโดยอัลลอฮ์ก็ได้ตั้งคำถามกับ บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ยอมรับการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ ไม่มีการสักการะ กราบไหว้บูชาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ก็มีคำถามว่า กัยฟะตักฟุรูนะบิลลาห์ พวกเจ้าเนี่ยปฏิเสธต่อ อัลลอฮ์ได้อย่างไร วะกุนตุมอัมวาตันฟะอะฮยากุมโดยที่พวกเจ้าเนี่ยเคยไม่มีชีวิตมาก่อนหน้านี้ฟะอะฮยากุม แล้วพระองค์ก็ได้ให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมา ซุมมายุมีตุกุม ไปหลังจากนั้นพระองค์ก็ให้พวกเจ้าได้ เสียชีวิต ซุมมายุฮยีกุมไปหลังจากนั้น อัลลอฮ์พระอัลลอฮ์ก็ให้พวกเจ้าเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาซุมมาอิลัยฮิตุรญาอูน แล้วก็ หลังจากนั้นยังพระองค์ที่พวกเจ้าจะต้องกลับไป ซึ่ง คำถามตรงนี้ก็เรียกไกฟะตักฟุรูนะบิลละห์ในภาษาอาหรับก็เรียกอันอิสติฟฮามฮุนาลินอินการ เป็นคำถามในเชิงปฏิเสธหมายถึงว่า เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ แต่เป็นการ ถามให้คิด วัตตะจีบเป็นคำถามเชิง สร้างแปลกใจชะหุน อันกุฟรุบิลละห์วะอินการวะตักซีบ การปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ก็คือการไม่ยอมรับอัลเลาะห์โดยสิ้นเชิงการไม่ยอมรับการไม่ศรัทธา การไม่เชื่อ ถึงการมีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการไม่เชื่อว่าอัลเลาะห์นั้น ทรงสร้างและก็มีความหยิ่งยโสที่จะ ทำการเคารพภักดีต่อพระองค์ และมันยังคลุมไปถึงการปฏิเสธการฟื้นคืนชีพหมายถึงว่าการไม่ศรัทธาการไม่เชื่อในโลกหน้าจะทำให้ คนเหล่านี้ก็ ไม่ยอมรับในการมีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองไม่เชื่อว่า ทุกการกระทำนั้นจะได้รับการลงโทษจะมีการตอบแทน กอลูตะอาลาวะกุนตุมอัมวาตาคำดำรัสของอัลเลาะห์ที่บอกวะกุนตุมอัมวาตาวะซาลิกะ กับลานัฟนัฟนัฟคีอัรรูฮฟินอินซานฮุวะมัยยิตญะมาต หมายถึงว่าก่อนที่ มนุษย์เราจะ ได้รับการเป่าวิญญาณเข้ามาเมื่อ ได้ มารดาได้ตั้งท้องก็มีการเป่า เป่าวิญญาณเข้ามา ซึ่งก่อนจะมีการเป่าวิญญาณเนี่ยก็ เขาเรียกว่าสิ่งไม่มีเหล่านี้ก็เรียกเป็นมัยยิตเหมือนกัน คนเรา เมื่อ เป็นตัวตนในท้องเนี่ย เมื่อได้สี่เดือนอัลลอฮ์ถึงจะส่งมาลาอิกะฮ์มาเป่าวิญญาณ และก่อนที่จะมีวิญญาณนี่ก็เรียกมัยยิต ซึ่ง อัลลอฮ์ได้ให้เรา มีชีวิตซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ไม่ได้มีชีวิตมาก่อน และแน่นอนเมื่อเรามีชีวิตขึ้นมาแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ ประกอบการงานทั้งดีและไม่ดี อะไรต่างๆมากมาย และก็พระองค์ก็ทรงกำหนดวาระของการมีชีวิตในโลกนี้ก็คือแต่ละคนจะมีช่วงเวลาที่ อยู่ในโลกนี้กี่ปีกี่ปีโดยที่ ตัวเราหรือว่ามนุษย์ทุกคนไม่รู้ว่า อายุไขของเรานั้น จะมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ จะกี่วันจะกี่เดือนจะกี่ปี ซึ่งไม่ได้ หมายถึงว่าใครเกิดก่อนเกิดหลัง จะมีคิวที่จะกลับไปหาอัลเลาะห์ ตามการเกิดซึ่งการเกิดอาจจะ ไม่พร้อมกันแต่ การตายนี้ไม่สามารถที่จะบอกได้คนที่เกิดหลัง เสียชีวิตคนที่เกิดก่อนก็ได้ซึ่งนี่คือเป็นกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สร้างไว้ ประโยชน์ที่เราได้รับจากอายะนี้ก็คือชิดดะตุลอินการฮัตตายะซินอิลาฮัดดิตะอัจญุบ มิมมันยักฟุรุวะวะยะลัมฮาละฮู วะมะอา ละฮู ซึ่งเป็นการ ใช้คำถามก็ได้เป็นการปฏิเสธ ถึงขั้นที่ว่าปฏิเสธแบบแปลกใจถึงคนที่ปฏิเสธ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เขานั้น ได้ทราบดีถึงการมีอยู่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็หมายถึงว่าเป็นการชี้ให้เห็นถึงความดื้อของ ของบุคคลที่ปฏิเสธบุคคลที่ไม่ยอมรับ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งโดยเฉพาะมุชริกมักกะฮ์พวก คนที่ไม่ยอม มาทำการเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียว คนเหล่านี้มีก็เรียกตอฮีดอัรรุบูบียะห์ ยอมรับในการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมรับว่าตัวของพวกเขาเองก็ถูกสร้างมาโลกใบนี้ถูกสร้างมาชั้นฟ้าริสกี ทุกความเป็นไปในโลกนี้เขายอมรับว่า เป็นการจัดการของอัลเลาะห์ทั้งหมด แต่ที่เขาไม่ยอมรับก็คือ การที่ยอมให้พวกเขา เคารพภักดีอัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียว ซึ่งคนเหล่านี้คือ ทำการเคารพภักดี กับอัลเลาะห์ พร้อมกับ การเคารพภักดีต่อสิ่งอื่น นอกเหนือจากอัลเลาะห์ ซึ่ง นั่นคือลักษณะของการ ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ของคนอีกบางกลุ่มหนึ่งก็คือ ยอมรับเฉพาะเตาฮีดอัลรุบูบียะห์ยอมรับเฉพาะการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ ยอมรับ เฉพาะ การสร้างยอมรับเฉพาะการให้ตายการให้มีชีวิตและยอมรับ การที่พระองค์ให้ปัจจัยยังชีพ แต่ขณะเดียวกันก็คือพวกเขาก็นำสิ่งอื่นมาเทียบเคียง ในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ ซึ่งอัลลอฮ์ไม่ต้องการ การเคารพภักดีต่อพระองค์ และก็ นำสิ่งอื่นมาเคารพภักดีด้วยซึ่งลักษณะเหล่านี้ก็ได้เป็นการ ชิริกหรือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ฉะนั้นการปฏิเสธของบุคคลเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบคนกลุ่มหนึ่งก็คือปฏิเสธพระเจ้าโดยสิ้นเชิง ไม่ได้เชื่อ ว่าโลกนี้มีพระเจ้าที่สร้างมา เชื่อว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นเองมาตาม ที่เขาเรียกว่าธรรมชาติมีการวิวัฒนาการมีการพัฒนา ซึ่งไม่ได้มีความเชื่อว่ามีผู้ที่เป็นเจ้าของโลกใบนี้มีผู้ที่สร้างมา และไม่ ไม่เชื่อว่าการมีชีวิตของเราในโลกนี้นั้น พระเจ้าที่สร้างเรามานั้นมีเป้าหมายที่จะให้เรามาอยู่ในโลกนี้ พระเจ้านั้น ต้องการให้ทำอะไรซึ่งคนบางกลุ่มก็เขาปฏิเสธตรงนี้ก็เรียกปฏิเสธการมีพระเจ้าโดยสิ้นเชิง แต่คนบางกลุ่มก็ปฏิ ยอมรับการมีพระเจ้า ก็คือหมายถึงบรรดากุฟาร์บรรดาผู้ปฏิเสธในยุคของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาต่างยอมรับว่าเราเป็นพระเจ้า แต่ที่เขาปฏิเสธก็คือการที่จะให้พวกเขาเคารพภักดี ต่ออัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียวนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ยอมรับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการปฏิเสธ ฉะนั้นคนที่มาบอกว่าอัลเลาะห์เป็นพระเจ้า สร้างพวกเขามา ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพให้มีชีวิตให้ตาย การเชื่อแค่นั้นไม่สามารถทำให้เขาเข้าสวรรค์ได้และไม่สามารถจะนับ เขาว่าเป็นมุสลิมได้เพราะมันเป็นแค่เพียงความเชื่อ สิ่งที่มาตอกย้ำสิ่งที่มายืนยันว่าเขาเป็นมุสลิมก็คือเมื่อเขายอมรับเขาเชื่อ ว่าอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าที่ สร้างเขามา สิ่งที่จำเป็นกับเขาก็คือการ เคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ ตามความต้องการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นถึงจะนับว่า คนคนนั้นเป็นมุสลิม ถึงแม้เขาจะกล่าวคำ ปฏิญาณ เหมือนพวกมุนาฟิกเคยกล่าว พวกมุนาฟิกกล่าวด้วยกับลมปากแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ มีความบริสุทธิ์ใจในการเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์เขาละหมาดแต่ว่าเขาไม่ได้ละหมาด ด้วยกับความจริงใจต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์ก็ไม่ได้นับมุนาฟิกว่า เป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาและแท้และพวกเขาก็ยัง ต้องไปอยู่ในนรกชั้นต่ำสุด ประการต่อมาสิ่งที่ได้รับ ประโยชน์จากอายะนี้ ก็คืออิสบาตอันบะสลิกอลิฮิตะอาลา เป็นการยืนยัน การฟื้นคืนชีพ อายะนี้เป็นการมาบอกว่าการฟื้นคืนชีพมีแน่นอน ในอายะที่เราบอกซุมมะยุฮีกุมซุมมะอิลัยฮิตุรญาอูน หลังจากนั้นพระองค์จะทำให้พวกเจ้าเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาอีก และภายหลังจากนั้นพวกเจ้าก็จะกลับไปยังพระองค์ ก็คือ อ่า ตามหลักความเชื่อของอิสลามหรือรุกนอีมานก็แล้ว อีมานบินเยามินอาคิรก็คือการอีมานต่อวันสุดท้ายก็คือวันวันที่มนุษย์ทุกคน ที่เคยเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ไปจนถึงมนุษย์คนสุดท้ายที่ ได้ เสียชีวิต เราก็จะให้ฟื้นคืนชีพมา ในวันกิยามะห์ ซึ่ง การฟื้นคืนชีพครั้งนี้ก็คือ ฟื้นขึ้นมาเพื่อมารับการพิพากษาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะนี้เป็นการยืนยันว่าการฟื้นคืนชีพมีอย่างแน่นอน นี่คือ เป็นหนึ่งใน หลักการศรัทธาของมุสลิมฉะนั้น ถ้ามุสลิมเรามีความหนักแน่นในการเชื่อต่อวันฟื้นคืนชีพ เชื่อว่าหลังจากที่เราตายไปแล้ว มันไม่ได้มีชีวิตจบอยู่แค่นั้น ซึ่ง ใน คนในโลกนี้จำนวนมาก ที่เวลาพบเจอกับปัญหาชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะยุคปัจจุบันถ้าเราติดตามข่าว มนุษย์เมื่อ เจอปัญหาชีวิต มองว่าเป็นทางตันของชีวิต มองว่าชีวิตนี้ เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้คือชีวิตมันตันไปหมด เมื่อตันเขาจะเลือกว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ยมันเหมือนตกนรก การมีชีวิตอยู่แสนทรมานมีหนี้สินมีภาระมีอะไรเยอะแยะมากมายมีปัญหาชีวิตที่รุมเร้า มีโรคประจำตัว มีเรื่องไม่สบายใจ ซึ่ง ผู้คนเขา ที่เขาไม่ได้เชื่อชีวิตหลังความตายเนี่ยเขาก็เลือกจบ ชีวิต ในโลกนี้ เพราะเขาเชื่อว่าการจบชีวิตก็คือการจบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามีหนี้สินก็จบ มีปัญหาใครจะทำร้ายอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า ได้จบชีวิตตัวเองไปแล้ว แต่ในหลักการอิสลามเนี่ย อิสลามเนี่ยมีหลักความเชื่อว่า อัลอีมานุบิน กอดรีค็อยรีวะชะรี การศรัทธา ในการกำหนดสภาวะของอัลเลาะห์ ทั้งที่ดีและก็ไม่ดี พูดถึงในเรื่องการกำหนดของอัลเลาะห์เนี่ย เขาเรียกมีอยู่สองลักษณะด้วยกันการกำหนดที่เป็นอิจบาร์ การกำหนดที่อัลเลาะห์กำหนดมาโดยที่เรา ไม่สามารถที่จะ เลือกได้ อัลเลาะห์กำหนดให้เราเกิดมามีรูปร่างหน้าตาความสูงความเตี้ย ผิวขาวผิวดำ เลือกให้เราเกิดมาเป็นลูกของคนนั้นคนนี้ แล้วก็ พระองค์ก็ได้ กำหนดวันที่เรา จะเสียชีวิตจากโลกนี้ไป ซึ่งการกำหนดเหล่านี้ก็ได้เป็นการกำหนดที่ เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ แต่การกำหนดบางอย่างที่เราเองเป็นผู้ที่สามารถจะเลือกได้ก็คือ อัลลอฮ์ให้สติปัญญากับเรามาอัลลอฮ์ให้อัลกุรอานมาให้ซุนนะห์มาให้แบบอย่างนบีนบีมาทำแบบอย่างชี้ทางถูกชี้ทางผิด ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับเราว่าเราต้องทำซินาเราต้องไปกินเหล้าเราต้องเป็นคนชั่ว เราต้องเป็นคนดีทั้งหมดล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ เราเป็นผู้ที่เลือกกระทำเขาเรียกเป็นการกำหนด ที่ เราเป็นคนเลือกเอง ซึ่ง เมื่อมุสลิมมีการศรัทธาในเรื่องของการกำหนดสภาวะ ทั้งดีและก็ไม่ดี จึงเป็นเหตุให้ คนมุสลิมนั้นจะยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขา จะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดี เพราะเขามองว่าการกำหนดของอัลเลาะห์นั้นมีฮิกมะห์มี สิ่งดีซ่อนเร้นอยู่เสมอและการกำหนด บางอย่างหรือว่าภัยพิบัติต่างๆที่มาประสบกับตัวของเขาเนี่ยมุสลิม จะมีความเชื่อว่านั่นก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ต้องการที่ตักฟีรอัซซุนูบต้องการที่จะ ลบล้างสิ่งไม่ดีที่เรา เคยกระทำโดยที่อัลเลาะห์ให้ เราพบเจอกับสิ่งไม่ดีเพื่อที่จะลบล้างสิ่งที่เราฝ่าฝืนต่อพระเจ้า หรือบางอย่างก็คือเพื่อต้องการที่จะยกระดับ บ่าวของพระองค์ที่อีหม่าน ยกระดับขั้นศรัทธาของของบ่าวคนนั้น เมื่อบ่าวถูกทดสอบเยอะ เขาก็สามารถยืนหยัดเขาสามารถที่จะทนได้ เขาสามารถที่จะฝ่า ทุกเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้ก็อัลเลาะห์ก็จะยกระดับ การศรัทธาให้กับเขาและพระองค์ก็จะตอบแทนสิ่งที่ดีงามให้กับเขา นี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงกันระหว่างการ ศรัทธาต่อ การกำหนดสภาวะทั้งดีและไม่ดีและก็เชื่อมโยงไปถึงการ ศรัทธา ชีวิตหลังความตายหรือการฟื้นคืนชีพดังนั้นเราจะสังเกตว่า มุสลิมที่มีหลักศรัทธาที่มั่นคงต่อต่อพระเจ้าของเขาเนี่ย เขาจะไม่เลือก ทางที่จะจบชีวิตตัวเองเพราะเขาจะมองว่าชีวิตนี้มีค่า ชีวิตนี้มันมีทางออก โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน อายะหนึ่งที่ เป็นเงื่อนไขเลยว่าทุกปัญหามีทางออกแต่มีเงื่อนไขว่า เราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมัยยัตตะกิลละยะจอัลละฮูมัครจะ และบุคคลใดก็ตามที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺ ยะจอัลละฮูมัครจะ พระองค์ก็จะให้ทางออกกับเขา ฉะนั้นคนมุตตะกีนคนที่มีความอีหม่านคนที่ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ละทิ้งสิ่งที่ อัลลอฮฺห้าม ปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮฺใช้นั้น แน่นอนพระองค์จะ ให้ทางออกกับเขาเสมอนี่คือสิ่ง ที่เป็นคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นประโยชน์ ที่เราได้รับจากอายะนี้ก็คือ เป็นการยืนยัน ถึงการฟื้นคืนชีพ หมายถึงว่าคนเราไม่ได้มีชีวิตอยู่แค่โลกนี้โลกเดียว สำหรับมุสลิมมีความเชื่อว่าหลังจากตาย เขาจะต้องไปใช้ชีวิตอีกโลกหนึ่ง โดยที่ในซูเราะห์ยาซีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ที่ เจ็ดสิบแปด ซึ่ง เป็นคำถาม เป็นคำถามของบุคคลที่เขาไม่เชื่อในการฟื้นคืนชีพ เขาก็ตอบว่าไม่ยุฮยิลอิซอมวะยารมีม ใครที่จะทำให้กระดูกหมายถึงว่ากระดูกที่เป็นผุยผงไปแล้วเนี่ยใครจะทำให้มันมีชีวิตขึ้นใหม่ หมายถึงเราเห็นมนุษย์เป็นตัวเป็นตนมีเลือดเนื้อมีชีวิต เมื่อวิญญาณออกจากร่าง บางคนเขาก็เอาไปเผาในบางศาสนา อิสลามก็เอาเอาไปฝังเมื่อฝังดินแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ ระยะเวลานานๆมันก็จะ กลายเป็นผุยผง คนที่ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพก็บอกว่า เป็นไปได้หรือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเป็นผุยเป็นผงแล้วไม่มีตัวตนแล้วมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ อัลเลาะห์ก็ ตอบโต้ คำถามเหล่านี้กับผู้ที่ปฏิเสธตรงนี้ โดยที่พระองค์ได้กล่าวว่า กุลยุฮยีฮัลลซีอันชะอะฮาอัวละมัร มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดจงกล่าวจงบอกไว้ว่า มันจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผู้ที่ได้เป็นผู้สร้างมันมาครั้งแรก ฉะนั้นมันจะเป็นการยากอะไรที่อัลลอฮ์จะให้ มนุษย์ที่มีรูปร่าง ที่เป็นผุยผงไปแล้วจะฟื้นคืนชีพมาอีกเพราะก่อนหน้านี้ มนุษย์นั้น ถูกสร้างมาโดยที่ไม่ได้มีอะไรมาก่อนอัลลอฮ์ก็ สร้างขึ้นมาต่อมาอีกอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอก ฮุวัลลซียับดะอุลคัลซุมมะยุอีดุฮุ วะฮุวะอะฮวะนุอะลัย พระองค์คือผู้ทรงเริ่มในการสร้างหลังจากนั้นพระองค์ก็จะให้ ชีวิตนั้น กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องง่ายแก่พระองค์ หมายถึงว่าพระองค์คือผู้ทรงสร้าง การที่พระองค์จะให้ชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่เสียชีวิตที่เป็นผุยผงไปแล้ว กลับมา มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับพระองค์ ต่อมาอีกอายะหนึ่งเราก็ให้คิดว่า ลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์ก็คืออัลลซีญะอะละละกุม มินัชชะญะรินอัคดัรนาระ ฟะอิซาอันตุมมินฮุตูกิดูน ซึ่งอัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในอายะนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงที่ ทำให้แก่พวกเจ้าเนี่ยจากต้นไม้ที่เขียวที่สดทำให้มีเชื้อเพลิงไฟออกมา ไฟซาอันตุมมินฮูตูกิดูนโดยที่ พวกเจ้าก็ได้ก่อไฟขึ้นมาจากต้นไม้ที่สด หมายถึงก่อนหน้านี้เนี่ยมนุษย์ไม่มีพลังงาน มนุษย์ก็เอา ต้นไม้ที่สดเนี่ยมาเสียดสีกัน จนกระทั่งเป็นประประกายไฟ แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์เป็นผู้ทรงสร้าง เป็นผู้ทรงบังเกิด มันจะเป็นเรื่องยากอะไรที่ อัลลอฮ์จะ ให้ชีวิตที่ เคยมีอยู่แล้วก็กลับมามีชีวิต อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่ามันเป็น ความสามารถของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ไม่ได้เป็นเรื่องยาก ต่อมาอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้เห็นถึงความสามารถของพระองค์ พระองค์ได้กล่าวว่า อินนามาอัมรุฮูอิซาอาราดะชัยอัน อัยยะกูลุละฮูกุนฟะยะกูน แท้จริงกิจการของพระองค์นะ อิซาอาราดะชัยอันเมื่อพระองค์ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว อัยยะกูลุละฮูกุนฟะยะกูนพระองค์แค่แค่กล่าวคำว่ากุนฟะยะกูนพระองค์แค่กล่าวว่าจงเป็น แล้วมันก็จะเป็นมันก็จะเกิดขึ้น นี่คือ ความสามารถของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ มีหลายๆอายะด้วยกันที่ตอบโต้บุคคลที่ ไม่เชื่อในเรื่องของ การฟื้นคืนชีพ ต่อมาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็พยายามยกให้เห็นว่า สิ่งที่พวกเขา พยายามที่จะแย้งว่า อัลลอฮ์นั้นไม่มีความสามารถที่จะสรรสร้าง มนุษย์ หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วก็คือพวกที่ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพ อัลลอฮ์ก็ได้กล่าวในอายะต่อมาว่า ฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอะ พระองค์คือผู้ทรงที่สร้างมาให้แก่พวกเจ้าเนี่ยสิ่งที่อยู่บนหน้าแผ่นดินทั้งหมด ซุมมัสตะวาอิลัสสมา แล้วก็พระองค์ ก็ได้มุ่งไปยัง ท้องฟ้า ฟะซาวาฮุนนะซับอะสมาวาต แล้วก็พระองค์ก็ได้ ทำการสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ด ให้สมบูรณ์วะวะบิกุลิชัยอินอาลีม พระองค์นั้นเป็นผู้มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งอายะนี้เรา บอกว่ามนุษย์ตัวเล็กๆที่เราสร้างมาแต่มันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กว่ามัคลุกกว่ามนุษย์อีกที่พระองค์สร้างแล้วก็มันเป็นประโยชน์ ให้แก่พวกเจ้าพระองค์สร้างแผ่นดิน และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่บนหน้าแผ่นดินที่ มนุษย์ได้รับประโยชน์จะเป็นแม่น้ำ เป็นพืชผักผลไม้เป็นอะไรต่างๆปศุสัตว์ ทุกอย่างที่มีอยู่หน้าแผ่นดินเราได้สร้างขึ้นมา และยิ่งกว่านั้นอีกพระองค์ก็ได้สร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ด ที่อยู่เหนือมนุษย์โดยที่ ไม่มีเสาค้ำยัน นี่คือเป็นการชี้เห็นถึงความสามารถความปรีชาญาณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราก็พยายาม นำอายะอัลกุรอานที่เรียกร้องให้มนุษย์ ทะดับบุตตะฟักกุรให้มนุษย์ใคร่ครวญว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ที่มีอยู่นะ ที่มันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์มองว่าเป็นยิ่งใหญ่ภูเขาที่ อยู่กันเป็นแนวที่สูงต่างสูง แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย อัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างมาโดยที่มนุษย์นั้น ไม่มีความสามารถซึ่ง เราก็เห็นแล้วว่า สิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยไม่มีมนุษย์คนใดที่กล้าที่จะอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นคนสร้างภูเขามา เขาเป็นคนที่สร้างแม่น้ำลำคลองมา เขาเป็นผู้ที่สร้าง อะไรต่างๆอีกมากมาย ซึ่งมนุษย์ สามารถจะอ้างได้ก็คือสิ่งที่เขาประดิษฐ์ด้วยกับ ตัวของเขาเองประดิษฐ์โต๊ะประดิษฐ์เก้าอี้ ประดิษฐ์ เครื่องยนต์อะไรต่างๆ แต่ชั้นฟ้าแผ่นดินทะเล ภูเขา ต้นไม้สิ่งต่างๆเหล่านี้คือมนุษย์ไม่กล้าที่จะบอกว่าตัวของพวกเขาสร้างมา ประโยชน์ที่เราได้รับ จากอายะนี้ ก็คือ ความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ให้กับบ่าวของพระองค์ที่พระองค์ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ซึ่งล้วนแล้วจะ สรรพสิ่งในโลกนี้นั้นที่อัลเลาะห์สร้างมามันก็จะ ประโยชน์นั้นก็จะกลับมา หามนุษย์ทั้งหมด แล้วก็ ในอายะนี้ก็ทำให้เรารู้ว่า ชั้นฟ้านั้น มีเจ็ดชั้น แล้วก็แต่ละชั้นนั้นเราก็สร้างด้วยกับความแข็งแรงความมั่นคง ประการต่อมาก็คือให้เรานั้น ทำการชุกรทำการขอบคุณเนียมัต ความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ เราได้รับอย่างมากมายที่เราได้สร้างมาในโลกใบนี้ซึ่งเหมือนที่บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมานั้น ล้วนแล้วมาเป็นประโยชน์ให้กับ มวลมนุษยชาติ ฉะนั้นการ พิเคราะห์หรือการใกล้ครวนใน สรรพสิ่งที่เราสร้างมา มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ได้อีหม่าน เพิ่มขึ้นต่อพระองค์ และการนึกถึง ความตาย นั้นก็คือจะเป็นสิ่งที่มา ยับยั้งมาระงับ ให้เราไม่กระทำสิ่งที่เป็นความชั่ว ฉะนั้นคนเราถ้า ได้ใช้ชีวิต โดยที่ไม่ลืมว่า เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ตลอดไป ใช้ชีวิตโดยคิดว่าเรามาอยู่ในโลกนี้เนี่ย เพื่อสร้างคุณงามความดีและสุดท้ายเราก็ต้องจบชีวิต และเราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนถ้าเรา คิดแบบนี้เราก็จะใช้ชีวิต โดยที่เราระวังเราไม่เผลอเรอ ถึงแม้ความเจริญมัน จะมีมากสักเพียงใดแต่ถ้าเรายังอยู่กับ อัลกุรอานเราอยู่กับซุนนะห์ของท่านนบี แน่นอนสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นตัว ระระงับยับยั้งเราไม่ให้ ออกนอกเส้นทาง ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความ สำคัญของการพิเคราะห์หรือการ ทำความเข้าใจในอายะห์อัลกุรอานซึ่ง มันจะเป็น สิ่งที่ ทำให้เราได้ยึดมั่นในศาสนาของพระองค์ ฉะนั้นการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานโดยผ่าน โดยที่เราไม่พยายามที่จะ เจาะลึกหาความเข้าใจแต่ละอายะห์ แน่นอนมันก็จะเป็นการอ่านกุรอานเราก็ได้แค่ผลบุญ เรื่องของการการอ่านเพราะว่าอัลกุรอานเนี่ยมันจะเพิ่มพูนอีหม่านศรัทธาให้กับคน ถ้าคนศึกษาอัลกุรอานด้วยกับ การ หาความหมาย ซึ่งความหมายนั้นเป็นความหมายที่มาจาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนกุรอานก็จะกลายเป็นทางนำให้กับเราจะเป็นสิ่งที่ชี้นำให้กับเรา แต่ถ้าเรา ศึกษาอัลกุรอานโดยที่เราไม่สนใจที่จะหาความหมาย โดยที่เราไม่สนใจที่จะรู้ว่าอัลลอฮ์ได้ บอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับอัลกุรอานแน่นอนอัลกุรอานก็จะกลายเป็น ตำรา ธรรมดาเล่มหนึ่งที่ ไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับเราเพราะเราไม่ได้ให้ความสนใจกับมัน ฉะนั้นเดือนรอมฎอนก็ได้เข้ามา หลายวันแล้ว การตื่นตัวของเราที่มีความกระตือรือร้นที่จะ เรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจในอัลกุรอานนั้น เราก็ต้องถามตัวเองว่า มันมีมากน้อยสักเพียงใดฉะนั้นก็หวังว่าพี่น้อง คงใช้เวลาของเดือนรอมฎอนกับเวลาที่เรา ว่างจากการทำงานจาก อะไรต่างๆก็คือ มาเปิดอัลกุรอานเปิดอ่านความหมายแปล หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความรู้เรื่องของศาสนาเพื่อที่จะเพิ่มพูน ความรู้และเพิ่มพูนศรัทธาให้กับเราฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการ ให้การเอาใจใส่ในการศึกษาอัลกุรอานสำหรับช่วงเวลาของการอธิบายอัลกุรอานในซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่ยี่สิบแปดถึงอายะห์ที่ยี่สิบเก้าก็คงจะ พบปะ นำเสนอกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์